อ้าวเสี้ยนหนูยกขึ้นอ่างท่านผู้ชมมึง อ๋อท่านผู้ชม จับบ่อยู่เลยใส่ไง
เสียบ
ปาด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 นี่ครับใหญ่คักใส่ใหญ่หลักสี่หลักห้าพุ่นละครับ
ต้องสิออกอยู่หันเมื่อวานเตือนมาทางหัว
ไปครับ
โอ้ยเตือนมาอีก เตือนดี แต่ว่าเป็นสองเทียบดี
ก็เหียไปบ่ได้ยิน ก็พอปอด ชัดเลยหนู
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟางเตือนดิ โอ้แดงครึ่งไปยื่นใหญ่ไปไปเดินนะ
เอารถ
เอาลูกว่าจะเหียไปเลย
บ้านความร้อนนั่นเด้อ โอ้จังงามคัก แต่เฮ็ดสิบ่ฮอดดอนนั่นงามคักมัน ผู้เกือบรอรุ่น ว่านแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าปลาออกจากป่าอยู่เป็นชั่วโมง
แค่นั้นมึงทางนั้นทางเดียวเลย ยาย
ลงดีสบายใจ
บ่นั่นทางนั้นนะ
ลงดีลงดี
ลูกขึ้นข้างในแหอยู่ครับท่านผู้ชม มีลุ่นมีลุ่น ว่ามันน้ำตื้นอยู่บ่เสี้ยนสมอัน บ่อันนั้นมันคือเศร้าลงซั่นดอกแห
นั่นละมันเป็นสีไปเบรกจึ๊กอยู่หั่น
เออ
ลงไปมันแกนี่แกเดียวก็
ทำจริงมันควรสิไหลลงไปคือมันคือบ่ไหล กับเสี้ยนเขากำลังจะลงไปเบิ่งอยู่นี่ แต่ว่าลูกขึ้นในแหอยู่ครับท่านผู้ชม แหคือสิไหลฮอดขี้ดินไวแท้ซั่นดอก
น้ำมันบ่เลิกเด้อ
ติน้ำยางเอาบ่นั่น
บ่เลี้ยว
ติน้ำบ่ว่าน้ำบ่ลึก น้ำบ่ลึกเขาก็สิย่างได้ซั่นตั่วเนาะ ถ้าบ่ดูบ่ไปก็ไคอยู่ ลงบ่
ดีบ่
ลงดีแฮง
ลงดีขึ้นมา
ลงแฮงขึ้นมา ทางพุ้นบ่มีปัญหาติ ถ้าบ่ลอยมันอ้อมซะเฮิรนลงไป
มันกะลูกมันไหลลึกลงอย่างเดียว
เปลี่ยน
แล่นขึ้นมา โอ้ ลุ้นครับท่านผู้ชม ทัน เพราะว่าอย่างหลายมันก็มาฮอดดอนนี้ เพราะว่าลูกมันอยู่พุ้น เพราะว่าแหนเพียได้
ไปอีกแล้วบ่
บ่ นี่นี่ละ เพราะลูกบ่ไป ลูกขึ้นในแหอย่างงาม ท่านผู้ชม
น้ำเขาจะผ่านอยู่เศร้า
เออ มันเป็นต้นโดนนี่นี่ ถ้าบอกเบิ่งต้นโดนมันก็หมู่นี่นะ ขึ้นในแหอีกครับผม คุณ
ของในป่านี่แม่
กินข้าวแล้วจังสิได้มันดีบ่
จะลองมันจะฆ่าเบิ่ง เตะมันส่วนบ่ลงพอเดียวมันจังฮู้
มันก็สิบ่ต่ำอยู่ ไปเหรอไป
ลงทางพุ้นมันมีแนวข้างอยู่บ่
ไปวะ
มันมีแนวข้าง มันมีแนวข้างปลาคือสิออกได้
เสียงดีกว่าเนาะ ไป
ไฟไป
พุ้น ไฟโอ้โหอยู่พุ้น ไฟป่าคักนี่
ไฟป่าเลียนอ้อมแหอยู่
ก็เตียงเคียงซาถึง แม่น
ไฟป่าคัก
เจ้าบ่ได้แทงไปพุ้น
อ๋อ
แทงไปยังห้องนั่น เอาไม้พายขึ้นแต่โดนๆ
แม่นบ่พี่ไอ้ ติงบ่
นั่น
โอ้น ตามอยู่
เตะแหบ่
เออ
ฮะ
คนบ่ดึง
บ่เหลียว ผมสิดึงบ่
เตะแหอยู่
โอ้ย ยังได้อยู่แหออกอยู่ป่า
บ่ บอกกันนั่นบ่ได้ดึงแหบ่
บ่
ถ้าท่านกับปลาท่อนตัวเนาะ บ่มีคนสูนแหมั้ย ปลายังคือสินิ่งโดน
กันกันอยู่นี่แล้วคนไป
เออแม่
ฮะ
เป็นไงวะ
ได้ปลาแล้วบ่
ไหลคุบเลยตัวละ ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นผมว่า
ใหญ่กว่านี่แหล้ว ยังว่าหัวมันใหญ่กว่าเนาะ ได้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ของใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใหญ่ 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 โอ้ หาปลาออกแหแล้วตัวนี้
ปลาออก พี่ไอ้เศร้าแหขึ้นมาอีกนี่
ปลาออกแหแล้ว
ตัวทับทอกันอยู่
ใหญ่กว่า
เอ้ยกว่าอยู่
ใหญ่กว่าคักๆนี่แหล้ว
เอ้ยเลยสิป้าข่อยหื้อแหที่ออกจากป่า
เจ้าจังบ่ติ่งกิ้งจังเม็ดจังเมี่ยง เดี๋ยวถ้าไปปลดโคกผลเส้นเอาแหขึ้นมาโลด
ฮะ
สิขึ้นไปกินเขาแล้วมันอันตราย อันนี้มันสิเด่นหลุดมือ
ปานตึกอยู่
คนใจอ่อนกว่าป่า แต่แม่นใจเย็นๆบ่อันนี้นี่ส้นยางคักเด้นี่
เนี่ยลูกมันอยู่มันก็ดี
แสดงว่าปากแม่นี่มีสามตัว
มีสามตัว
เบิ่งห้อยมันขูดเบ็ดเข้ามาเป็นหยังน่ะ ปากแดงเกิง
ตัวบอดเร็วเนาะมันหลุดเบ็ดเขาไป ไป
ไปจอดตั้งขึ้นเป็นเขา เพราะว่าปากปลาแดงเกิงครึ่งมันขาดเบ็ดเข้ามา
เออ
เดี๋ยวไปล่อลุ่นอยู่ฟังครับท่านผู้ชม
โอ้ปลากูนี่ที่เด็ดอยู่
กำลังจะเอาปลาไปปลด ใส่ไงครับ ใส่ไงปลาแม่น้ำเสียวใส่ไง เนี่ยหอดฟังแล้วก็ล่อหล่นใส่
ยังได้อยู่แล้ว
ครับใส่ไง ไงแห้ง อ้าวเส้นหนูยกขึ้นอ่างท่านผู้ชมมึง อ๋อท่านผู้ชม จับโปอยู่เลยใส่ไง ปาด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 นี่ครับไงครับใส่ไงหลักสี่หลักหาพุ่นละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
มันเป็นตัวใหญ่กว่าตัวนั้นบ่นั่น
เปิด channel นะ
อ้าวเส้นหนูยกขึ้นอ่างท่านผู้ชมมึง อ๋อท่านผู้ชม จับโปอยู่เลยใส่ไง ปาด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 นี่ครับไงครับใส่ไงหลักสี่หลักหาพุ่นละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
มันเป็นตัวใหญ่กว่าตัวนั้นบ่นั่น
เปิด channel นะ